ไอ้หมดสายแล้ว
เฮ้ยมาสายแล้วเฮ้ย
ไอ้บอส โยกหัวตามโยกหัวตาม เหยียบลำโพงเหยียบลำโพงขึ้นไปโดดลำโพง ขอบฟ้าขอบฟ้า
ขอบฟ้านี่ล็อกไงวะ
เอาเพลงมา
เฮ้ย
อะไรเรียนภาษาอังกฤษร้องเพลงภาษาไทย
โอ้บอส
ไอ้อ้วน กูจะฟังบอดี้สแลมเนี่ย
ขอบฟ้าขึ้นไงวะ
ได้แต่เหลียวมอง
น้ำตาน้องอาบฟองแก้
ไม่ใช่คนละเพลงไอ้เหี้ย เอาจริงเหรอ ไอ้บอสเพลงอะไรที่มึงถนัดมึงจัดมาเลยอ่ะ
เออ
ไอ้
เดี๋ยวกูเต้นให้
ขอลำโพงหน่อยครับขอลำโพงเพื่อนผมจะเหยียบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสุดยอดแล้ว
ไอ้ไม่หอไม่หอ
ไอ้ฟิวมาแล้วฟิวมาแล้ว
ไอ้ฟิวไอ้ทำลง
ถ่ายทำไมเนี่ยวิดีโอเนี่ย
ไอ้กลางขาไขว้หลังยัง เร็วดิเร็วดิย่อตัวหน่อยนึง
นิ้วถูก
เอ้ย
ทำไมวะ
อารมณ์ มาแล้ว
อารมณ์มันส่งผู้ชมเนี่ย
สาวลงเข้าไปกำลังจะออกมาแล้ว
เร็วดิ
เสียงเราจะออกจากลำคอแล้ว
ร้องอยู่เนี่ย
เสียงจะออกจากลำคอ
ถึงไม่ได้รัก
โอ้
เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอ
เฮ้ยร้องให้ใครวะ
ไอ้พี่ตูนอยากฟังพี่ตูน
จะฟังพี่ตูนเฮ้ย
ขอบฟ้าขอบฟ้าขอบฟ้า
มีต่อด้วย
ทะลุทะลุเลยทะลุทะลุ ทะลุเลย
ได้แต่เลี้ยวมองไปสู่ฟ้าไกล
หัวเฮ้ยเฮ้ยเอาหัวด้วยเอาหัวเอาหัว
หัวไปหัวไป
ที่เราไป
เอาด้วย ตีเขาตีเขา
กระโดดกระโดด ไม่กระโดดเลย